ได้ตั้งห้าหกตัว
สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ วันนี้
วันนี้จะให้ตัวละ
FCมาขอถ่ายรูปกับลุงนะคะ
โอ้ยก็ให้มันเป็นพันร้อย
ให้เป็นกำลังใจไง
เมื่อวานได้ตั้ง15ตัว
ถอดออกสาม
อร่อยจ้า แอปของธนาคารก็เติมเงินได้ครับผมคุณพิสมัย
ถอดออกสาม เหลือ12ตัว เขาปวดไงก็เหมือนเก่าแหละบอกว่าบล็อกไว้
ก็ปวดมากเลย
จ้ะ
ทะเบียนสุรินทร์นะฮะ
เดี๋ยวก็เปลี่ยนตัวนั้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วก็รอนู่นรอนี่
ให้ฉันใส่จนบุญปวดหัวหมดเมื่อวาน คนเขาไม่ปวดก็คือจุดตาใคร
ต้องเอาไล่สดนะ
เขาเอาเลยตอนแรกเขาจะโอนเงินมาให้เราเราก็งงจะโอนมาให้เราทำไมล่ะบอกว่าโอนให้แม่คำใสเลย
แล้วก็ไม่โอน
ไม่เขาโอนเลยว่าคนนั้นเขา
โอนแล้วคนนั้นน่ะ เปลี่ยนตัวนั้นคนนี้
คนนั้นคนนี้
ปวดท้องอ่ะตุ๊กตา กินยา
เราไลฟ์สดอยู่
ไอ้ก็อีกนี่ไปยืนตรงกิ๊กเลย เอา
กินยา ไม่กินเดี๋ยวตาย
น้ำแดงแค่หน้า
วันนี้เราต้องขี่รถพ่อไปเด้อ
FC มาเป็นรถตู้เลย
ป้าก็ไป
นี่นะ
ให้ได้อยู่บ้าน
ตอนนี้ผม เป็นแอดชานไทยนะผมไม่ธรรมดาพ่อ
ป้าแหวกน้ำแดง มีขอนั่งตรงนี้นะคะเพราะว่ามันมั่ว ร้านเช้า ลูกสาวเหรอ ลูกสาวใคร ลูกสาวแม่นี่แหละ อ้าวมันมีลูก ได้เนื้อหอมใหญ่เลย
ขอนั่งด้วยนะจ๊ะ
เอ้ยพอ
นั่งน้ำได้ดีบ่
ได้โอ้เหยียบรถ
บ่ปากเลย
อะไรไม่รู้มียิง
ส้ม
กินไม่หมดลูกมันใหญ่
ลูกมันใหญ่แต่คนละครึ่งก็ได้
จัด
อุ้ย
อุ้ย
ปลา2 กิโล
ตายจ้ะ
อุ้ย ตกใจหมดเลย
ตายจ้ะ
เน็ตโหน้าหอ
2 กิโล 2 ขีด
โอ้ มื้อนี้กะ
ที่
แล้วน้องพลอยไปอยู่มา
มื้อนี้วันเสาร์เด้อเนาะ
จ้า เสาร์เบิดมื้อ
เออ มื้อวันอาทิตย์ โอ้ วันจันทร์ <coughs> ทนายมา โอ้ หลายมื้อทนาย
โอ้ ทนายเพิ่นมา
มันก็เลยแม่นแล้ว จ่าเอ็มก็มันมีแม่นแล้วมาทาอยู่ ก็เรื่องทุกๆ ทิศๆ นี่แหละ
เออ ไอ้ป้าซอให้หนูรำแทนเพิ่นวันที่ 12 รำที่ไหนไม่รู้
อ่ะ
รำอยู่ไส
โอ้ น้องเวย์อยู่ข้างใน
กินบ่จ้า
บอกว่าบอกเขาด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ